สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาปล่อยสกุชชี่กันอีกแล้วค่ะเย้เป็นของในคอลเลคชันของเรานะคะก็มีทั้งของแท้ที่ยังเหลืออยู่แล้วก็ของแท้ที่มาเพิ่มใหม่แล้วก็แบบแบบเซตแบบแยกนะคะก็ โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา เอ่อ ปล่อยสกุชชี่นั่นแหละเออใช่นะคะก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกติกากันเลย นี่นะคะกติกาการสั่งนะคะก็คือใครสนใจนะคะก็ทักดีไลน์ คิว ยู ดับเบิล เอ็น หนึ่งหกหนึ่งสี่เจ็ดนะคะ รับโอนกับปอนนเอเท่านั้นนะคะไม่รับเติมไม่รับ wallet ค่ะรทบสามสิบถึงสี่สิบบาท เอ็ม เอส ห้าสิบถึงหกสิบบาทนะคะ สำหรับตัวสกุชชี่นะคะก็พร้อมโอนค่อยสั่งนะคะก็ก่อนจะสั่งก็ให้ถามผู้ปกครองสักนิดนะคะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาทีหลังนะคะก็โอเคค่ะใครไม่สั่งนะคะก็อย่ามาคอมเมนต์ว่าแพงนะคะถ้าสกุชชี่ขายแพงเกินไปต้องขออภัยจริงๆนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย โอเคค่ะเริ่มดูจากของที่ยังเหลืออยู่กันก่อนเลยนะ โอเคค่ะ อันแรกนะจะเป็นจูจูจังนะคะอันนี้จากห้าสิบบาทลดเหลือสี่สิบบาทนะคะ ชิ้นต่อมานะคะเป็นมาการองนะอันนี้จากห้าสิบบาทลดเหลือสี่สิบบาทเหมือนกันค่ะชิ้นต่อมานะคะเป็นบันไดโซค่ะจากหกสิบบาทลดเหลือห้าสิบบาทนะคะ ตำหนิเพิ่มเติมนะคะก็คือตรงนี้ขาดนะ แล้วก็ตรงนี้จะยับยับนะคะนี่ ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทบัฟนะคะตำหนิเหมือนเดิมนะอันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะต่อมานะคะเป็นมีฟูจินะคะอันนี้ก็คือ ตำหนิเพิ่มเติมคือแพ็กเกจขาดนะคะ อันนี้จากหนึ่งร้อยแปดสิบบาทลดเหลือหนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะต่อมานะคะเป็นของแท้ที่เข้ามาใหม่นะคะจะเป็นถั่วค่ะ มีลายเส้นนะคะ แล้วก็ตำหนินะคะก็คือตรงนี้ค่ะแล้วก็หน้าแตกค่ะ แล้วก็หน้าแตกเหมือนกันนะ แล้วก็ตำหนิก็คือตรงนี้ขาดนะคะตรงกลางเลยแล้วก็ตรงนี้ขาดค่ะ แล้วก็ส่วนบนหายนะคะ อันนี้ราคายี่สิบบาทนะคะ แรงมากๆแล้วนะต่อมานะคะจะเป็นพวกห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทแบบแรกนะจะเป็นโบค่ะ นิ่มสโลนะคะตำหนิมีตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังด้วยนะนี่ นิ่มสโลมากๆเลยนะคะอันนี้เราซื้อมาจากเพื่อนนะคะราคาหกสิบบาทแต่ว่าเราขายแค่ห้าสิบบาทนะคะต่อมานะคะจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์จัมโบ้นะอันนี้นุ่ม slow นะคะเดี๋ยวก็ซื้อมาจากเพื่อนนะตำหนิก็คืองาหลุดทั้งตัวนะคะ แล้วก็เป็นรอยแตก นี่รอยแตกนะคะ นี่นุ่ม slow นะคะตำหนิจากโรงงานตรงนี้นะ อันนี้นะคะเราซื้อจากเพื่อนหกสิบบาทเราลดเหลือห้าสิบบาทค่ะต่อมานะคะจะเป็นจัมโบ้ไมเมโลดี้นะอันนี้คือตำหนิก็คือเป็นแบบ โบแบบแตกนะคะเป็นรอยแตกที่หน้ารอยแตกที่โบนะคะแล้วก็เป็นแบบสนิมเกาะตรงนี้นิดหน่อยนะคะ นี่ นี่นะคะ นุ่ม slow มากๆเลยนะ อันนี้ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ มีมีแพ็กเกจทุกชิ้นนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบ medium นะคะ อันนี้ยี่สิบห้าบาทนะเราซื้อจากเพื่อนมาสามสิบนะคะตอนนี้ก็คือเป็นรอยแตกที่หน้านะ นี่เห็นหรือเปล่าบองมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะ ถ้าสกุชี่ขายแพงเกินไปต้องขออภัยนะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบเซตนะคะ มาดูเซตแรกนะคะ จะเป็นเซต A นะคะนี่ ก็ใครอยากซื้อนะคะ ให้เขียนว่าเซต A เซต B เซต C แบบนี้นะคะ เซต A ก็ราคา สี่สิบบาทนะคะ มีโดนัทค่ะ มีวัฟเฟิลสองชิ้นนะคะ แบบจัมโบ้แบบมินินะคะ มีตำหนิทุกชิ้นนะคะ จะทักมาดูตำหนินะ ในไลน์ได้นะคะ ก็นี่นะ เซตนี้ราคา สี่สิบบาทนะคะ เซต A นะ เซตต่อมาเซต B นะคะ นี่เซต B นะคะ ราคา สามสิบบาทนะคะ ก็จะมีเป็นไอศครีมนะคะ เลมอนเกี๊ยวซ่าค่ะ แล้วก็เอ่อ medium แฮมเบอร์เกอร์นะคะ มีตำหนิทุกชิ้นนะ ถ้ามาดูตำหนิได้ค่ะ เซตนี้ราคา สามสิบบาทนะคะ ต่อมาเซต C นะคะ นี่เซต C ราคา สามสิบบาทนะคะ ก็มี mini bun นะคะ แล้วก็เต่า ไอศครีมอ้วนค่ะ แล้วก็ปังแผ่นนะคะ เป็นแบบ medium นะ เซตนี้ราคา สามสิบบาทนะคะ มีตำหนิทุกชิ้นค่ะ ทักมาดูตำหนิตำหนิได้นะคะ ต่อมาเซต D นะคะ ก็ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ เซต D เนาะ ก็จะมีเป็นเค้กโรคิตตี้ค่ะ medium bun เอ่อ mini bun เอ้ย มินิมาการอง แล้วก็ปังเนยสดนะคะ สามสิบห้า บาทนะคะ เซตต่อมานะคะจะเป็นเซต E ค่ะนี่ ก็จะมีเป็นอีกมีหัวเห็ดแมว bun นี่นะคะ เซตนี้เราลดแล้วนะคะ ลดเหลือ หกสิบบาทนะ นี่ นี่นะคะจะเป็นของขายทั้งหมดนะคะ ก็ไม่ขายแยกนะคะ เป็นเซตนะ เป็นเซตจะไม่ขายแยกนะคะ ถ้าขายแยกมันจะเอ่อแพงกว่านะคะ ก็โอเคค่ะ ใครสนใจก็มาอุดหนุนกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย